ใส่ได้ทุกอย่างปลาร้า
เออ ใส่ทุกอย่าง
ใส่ไข่มดแดงไหม
ใส่
ไข่มดแดงไข่มดแดงก็ใส่ได้โอเค อืมหมุน ได้
วันก่อนแฟนมาซื้อเขาบอกว่าไปเดินกลางตลาด
หือ
อืมๆแฟนบอกเดินไปเจอร้านกลางตลาดนั่นแหละ
เหรอ
<chuckles> เออเขาบอกว่าเออ
อ๋อคือ เป็นคนแนะนำเหรอ
เออก็แฟนเขาซื้อไปกิน
อ๋อ อ๋อเขาจะแนะนำ
เราก็ว่ามันอร่อยเออ
อ๋อ
เขาบอกให้ไปเดินเดินตรงกลาง
อ๋อจะมีเจ้าเดียวเหรอถ้าผู้ชายขายอยู่ ผมขายใหม่ๆไม่ค่อยมีคน
เหรอ
กล้าลองเพราะว่าเราเป็นผู้ชายแล้วทรง
อ๋อ
นึกออกไหมว่า
เออ
อ่าคาแรค
คนไม่
character อะมัน
เออ
มันไม่เหมือนแม่ค้า
เออ
มันไม่เหมือนพวกมืออาชีพมืออาชีพก็ต้องแบบแม่ค้าจริงๆก็จะเป็นทรงทรงแม่ค้าแต่เราก็ขายก็แค่แค่ขายขายมาขายไปขายมาคนคน
เออ คนมันติดไงมันต่อปากต่อปากนะ
คน คนกินแล้วอ่าตอบรับดี
โอเค อาๆ
ก็แสดงว่าเอามันมันโอเค
เออ
แต่ก่อนก็จะมีแม่ค้ามาขายอยู่เจ้าสองเจ้านะแต่ก็ไปไปแล้วก็เมื่อเทียบแล้วอ่ะยืนระยะของเราไม่ได้คือคือผมทำงาน
อืม
ผมทำงานแล้วเลิกงานมาขายก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไงผมแต่ว่า
เออไม่ได้ซีเรียส
อ่าเราไม่ได้เป็นอาชีพหลัก
อา
มันเป็นอาชีพรองเป็น job อาชีพเสริม
อาชีพเสริม เออ เดี๋ยวนี้มันต้องทำงานสองอย่างอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ใช่ก็เลยทำให้เราขายแล้วเราไม่ค่อยซีเรียสว่าขายมากขายน้อยแต่เราก็เน้นคุณภาพอย่างของผมน่ะ
เออ
ปลาป่นเนี่ยไม่มีคนกล้าซื้อมาใส่เลย
เออ
หอมแดงอย่างเงี้ยผมใส่ จังหวะแพงๆอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้สน ขายผมก็ปั่นเอาอย่างเงี้ยพยายามทำทำให้มันดีอ่ะ มันก็เลยกินแล้วมันมันเข้าถึงเครื่อง
เออพอพอมัน
บางคนแค่ใส่แค่ข้าวนอใส่อะไรพวกผงปรุงรสหน่อย มันก็ไม่ได้
พอกินแล้วมันต่างกันไงมันต่างกันจะรู้
อ่ากินนะอร่อยแต่มันจะรู้เลยว่ามันมันไม่เหมือนกัน
เออว่า
กินแล้วที่ปลายลิ้นเราจะรับรู้ได้ว่ามันมันไม่ได้กลมกล่อมอะอร่อยแค่ปลาแรมปลาแรม
เออมันมันมันไม่ได้ออกมาจากผักจากอะไรอย่างเงี้ยพอกินแล้วมันรู้ได้ไงว่ามัน
ใช่ใช่อ่า ครับ อย่างของผมก็จะทำใส่ใจนะผมเห็ดอันไหนที่พยายามเอาเห็ดมาให้ได้เยอะที่สุดอะเห็ดหลายๆอย่างมันจะได้คละๆกัน
มันไม่ เออ
บางคนเนี่ยเอาแค่เห็ดฟางแบบกระป๋อมกระป๋อมเอ่อเห็ดก็ได้เห็ดนางฟ้าที่มันถูกหน่อยอย่างเงี้ย
เออ
เน้นที่อย่างนั้นนะผมนี่ พยายามที่จะเอาเห็ด ทุกอย่าง มันยิ่งมันเยอะมันก็ยิ่งกลมกล่อมเลย
ใช่ๆๆเพราะแต่ละตัวมันมันเสริมกัน
เพราะ เห็ด ใช่มันมีกลิ่นสาบของมันไง
มันมีกลิ่นเฉพาะตัว
อ่าแล้วพอมารวมกันแล้วมันมันก็จะกลมกล่อม อันนี้เห็ดอันนั้นไม่มีเห็ดขอนก็คือเห็ดขอนขาวเห็ดอะไรเห็ดฟางเห็ดอะไรผมจะ ผมจะเอามาให้หมด ที่มาขายนี่คือกินแล้วมันอร่อยเอามันรสชาติมันดีเนี่ยน่าจะทำขายได้ <chuckles> แล้วสูตรของเราเราก็ทำ
เออ ที่ ทีแรกลูกมันมาซื้อไปก่อนมันชอบกินมันซื้อกินเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
มันกินเสร็จมันบอกว่ามันมาทุกทีมันก็มาซื้อไง
อ๋อ
แล้วแม่เขาก็เลยขอลองมากินพอเขากินเสร็จบอกว่าเอออร่อยเขาก็เลยมาซื้อ
เออ เออเออเออ คนถ้าใครได้ลองอ่ะไม่เคยกินแล้ว
เออ
แล้วจะโอเค
ใช่ๆรสชาติขอบคุณมากนะ
โอเคขอบคุณครับ อันนี้แกงเห็ดของเรานะครับ ลูกค้ากินแล้วก็จะติดใจตลอด ก็ เป็นหนึ่งอาชีพที่ขายดี ขายเวลาเลิกงานแล้วก็มาขาย ก็โอเค ครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้